ฮัลโหลเธอวันนี้ฉันกับก๊อตจิก็มาไลฟ์ขายของนะจ๊ะเธอบอกเลยนะจ๊ะว่าวันนี้ฉันมาไลฟ์ขายของกับ Central TikTok Shop จ้ะเธอจ๋าวันนี้พูดเลยก่อนเริ่มงานฉันก็ต้องมาตรวจงานนะจ๊ะเธอเพราะว่าแบบว่าต้องตรวจว่าวันที่สคริปต์จะเป็นอย่างไรอะไรยังไงต่างๆนานาดูตรวจงานลูกน้องว่าทำงานพอไหมและนี่ค่ะเธอค่ะ การเรียงสินค้านะคะ set up ของฉันนะจ๊ะเธอเป็นทำ set up เป็นแบบ love ค่ะคือเธอ Central Love นะจ๊ะเธอเป็นเทศกาลเดือนแห่งความรักจ้ะเธอ และที่สำคัญคือฉันกับลูกสาวนะคะ ขายของกันฉ่ำมาก วันนี้บอกได้เลยนะคะว่าคุณมีความสุขมากกับการได้ขายของใน TikTok Shop ของ Central Shop เออ Central TikTok Shop จ้ะพูดผิดจ้ะเธอ แต่ว่ายังไงก็ตามวันนี้คือแบบว่าสนุกสนาน และที่สำคัญคืออยากจะบอกกับทุกคนว่าใครที่มาซื้อของใน Central TikTok Shop นะจ๊ะ เธอได้ของแบบว่าเธอเป็นของจริงของแท้ original มาก และที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะเธอ ใครที่ดูนะ ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะเธอ Central TikTok นะจ๊ะ TikTok ของเขาชื่อว่า Central Department Store จ้ะเธอจ้ะ TikTok นะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามนะจ๊ะเธอ นี่จ้ะเธอ และนี่คือการทดลองเธอ ของเขาแต่ละอย่างของเขาดีจริง ๆ คือแบบเธอพูดไปนะเธอวันนี้คือร้อยกว่า item นี่คือขายแบบสนั่นมากอย่าลืมมาช็อปกันที่ Central TikTok Shop กันนะจ๊ะเธอ บอกเลยนะจ๊ะเธอ ของดีต้องมาช็อปกันที่ Central TikTok Shop จ้ะเธอจ๋าแล้วเจอกันนะจ๊ะเธอ เดือนแห่งความรักจ้ะบ๊ายบายบาย